สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอยู่กันจะหาดใหญ่นะคะอำเภอหาดใหญ่อำเภอคลองห้องนะคะนี่เลยค่ะ ถึงแล้วนะคะถึงมือลูกค้าเรียบร้อยค่ะรุ่นนี้ลูกค้าใส่เป็นโกเบ้รุ่นสองร้อยนะคะ สร้างเป็นหัวขีบเล็กสองทางนะคะหรือว่าขีบพลาสติก ขีบทุกสิ่งทุกอย่างนะคะตามตามลานงานรีไซเคิลนะคะนะคะ สร้างจริงส่งจริงนะคะเนื้อจะรสตายค่ะวันนี้ได้มาหาดใหญ่ อ่าทัชนะ แล้วก็ ตัวเล็กอันนครปฐมนะคะหลายหลายติดตั้งกันมาเลยนะคะแต่แต่ละตัวแต่ละตัวนะคะไส้ไส้ตอนไหนก็คุณทอดรั่วนะคะโอ้โหไส้ไส้ไส้นะคะอืมนี่เลยค่ะ มาหาดใหญ่มาสุราษฎร์ก็ฝนตกหนักเลยนะคะเจอพายุค่ะ นี่เลยค่ะติดตั้งได้เสร็จสับเรียบร้อยไม่มีอุปสรรคเพราะว่าลูกค้ามีโกดังให้นะคะ อ่าก็เลยไม่ถูกฝนค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ศูนย์เก้าหนึ่งศูนย์สองแปดสี่สองห้าเก้านะคะโทรได้เลยนะคะ บริการติดตั้งถึงถีฟรีนะคะการติดตั้งแต่ละครั้งคือการติดตั้งฟรีบริการส่งถึงถีโดยช่างรถเองนะคะช่างรถก็จะไปติดตั้งเองนะคะ <laughs> นี่เลยค่ะอ่า
อย่าลืมไม่หาดใหญ่
นี่เลย อ่ารองเท้านะคะรองเท้าตาตาตาไอแห้งกลายเป็นตาพ้นผลนะอ่าวันนี้พาลูกบ้าวมากันนะมาเยี่ยมแม่เท้านะ อ่าไล่ปีแล้วไม่มาอ่า กลับไปเยี่ยมแม่เท้าชาติเบ็ดไอแม่เท้าฮิต นี่เลยครับทดสอบเรียบร้อยสายฝน ช่างโอเคไหมช่าง โอเคนะ ครับช่างคีบสามทีโอเคเลย อืม ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะคะนี่ค่ะใครสนใจก็สั่งกันมาได้นะคะหัวขีบ ไม้ย่างหัวขีบเล็กปีกสโลปทำปุ้งกี หรือว่าเป็นหัวผ้าไม้นะคะสนใจสั่งได้เลยอ่า ใช่ได้ได้เอาส้มข้ามมาฟ้าฟ้าสักสองห่อบ่เอาอีห่อเพื่อเพื่อเพื่อเมียเปียทอง <laughs>